กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะพี่ๆขาวันนี้น้องหญิงมีรายการพระบ้านสวยๆหลายรายการมาแบ่งปันนะคะพี่ๆขาวันนี้เป็นคลิป EP ที่ 81 ค่ะพี่ๆขาน้องหญิงแบ่งปัน 200 ส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทางและรับคู่อยู่ที่ 300 เองค่ะ ชอบคู่ไหนองค์ใดพี่ๆโทรหาน้องหญิงพระบ้านได้ที่เบอร์ 064 973 8168 นะคะ เบอร์โทรและ ID Line น้องหญิงใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆขาก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆขาส่งฟรีทุกรายการค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ก็ส่ง ชอบองค์ไหนรายการใดโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ พี่ๆขาฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหญิงพระบ้านสักนิดนึงนะคะ พี่ๆขาที่สำคัญเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน รอรับชมพระบ้านจากช่องน้องหญิงได้เลยค่ะพี่ๆขาเดี๋ยววันนี้น้องหญิงขออนุญาตเริ่มรายการแรกเลยนะคะ ขอเริ่มองค์แรกที่รายการนี้ค่ะพี่ๆขาน้องหญิงให้พี่ๆดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อหาเป็นปีกงานะคะ เลี่ยมพิเศษค่ะพี่ๆรายการที่1ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้200ทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงให้ชมด้านหลังนะคะ มีรอยจานนะคะ ต่อไปรายการที่2ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นองค์นี้เลยค่ะ พระปางลีลาเนื้อชิ้นนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ รายการที่2ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่3ค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันองค์นี้เลยค่ะ พระเทิดขนนกค่ะ องค์สวยๆค่ะพี่ๆยังอยู่ในช่วง EP พิเศษนะคะ น้องหญิงแบ่งปันราคาพิเศษ200ส่งฟรีทุกรายการค่ะ รายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลยค่ะ พระนางพญาค่ะ เก็บเลี่ยมพิเศษเลยนะคะ รายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ด้านหลังองค์พระค่ะ รายการที่5ค่ะเหรียญหล่อพระปิดตาองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ พระสวยๆน่าสะสมนะคะพี่ๆชมรายละเอียดทุกรายการได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่6ค่ะองค์นี้เป็นพระกรุนะคะพิมพ์ใหญ่มากๆน้องหญิงแบ่งปันให้พิเศษเลยค่ะพี่ๆขา200เท่ากันค่ะ นี่ค่ะองค์ใหญ่มากค่ะ ดูใกล้ๆชัดๆนะคะ รายการที่6ค่ะพี่ๆขา ให้ชมด้านหน้าด้านหลังกันใกล้ๆเลยค่ะ ต่อไปรายการที่7ค่ะนี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อ5พระองค์เลยนะคะหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้เลี่ยมพิเศษด้วยนะคะเป็นเลี่ยมนาคลงยาค่ะ ให้ดูด้านหน้าด้านหลังกันค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่8ค่ะ หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดค่ะพี่ๆขา ชมชัดๆกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังตอกฉอฉิ่งแบบนี้นะคะ และต่อไปรายการที่9ค่ะหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆนี่ค่ะดูใกล้ๆนะคะ เหรียญสวยมากๆค่ะเป็นรายการที่9ค่ะ นี่ค่ะน้องหญิงขยับเข้ามาให้ชมชัดๆเลยนะคะ และรายการที่10ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อผางค่ะพี่ๆองค์นี้เก็บพิเศษนะคะ แบ่งปันพร้อมกล่องค่ะพี่ๆค่ะ200เท่ากันด้วยค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ รายการที่10ค่ะ วันนี้ EP พิเศษเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่11ค่ะน้องหญิงจัดพิเศษให้เลยค่ะพระสมเด็จค่ะองค์นี้เลี่ยมกรอบสีเหลืองทองด้วยนะคะ200เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่12ค่ะ ขยับให้พี่ๆมองชัดๆค่ะองค์นี้พิเศษมากๆนะคะพระปิดตาค่ะเป็นเหรียญลักษณะนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ พิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะรายการที่12ค่ะ น้องหญิงเก็บแยกพิเศษไว้นะคะองค์นี้ได้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ให้มองเนื้อหากันด้านหลังกันชัดๆนะคะนี่ค่ะ ฝังตะกรุดด้านหลังด้วยนะคะ รายการที่12นะคะพี่ๆขา น้องหญิงส่งฟรีให้ทุกรายการนะคะต่อไปรายการที่13ค่ะ พระพุทธ25ศตวรรษค่ะ ดูชัดๆนะคะเหรียญงดงามมากค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลยค่ะ หลวงพ่อชานะคะ ดูชัดๆนะคะ วันนี้แบ่งปันเท่ากันทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ หลวงพ่อทบองค์นี้ค่ะ เหรียญสวยมากค่ะพี่ๆ รายการที่ 15 นะคะ ดูชัดๆเลยค่ะ และต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ องค์นี้เป็นพระกริ่งค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อเงินงดงามมากค่ะ ให้ชมกันชัดๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังตอกสอทอนะคะ แล้วก็ด้านล่างอุดกริ่งแบบนี้รายการที่ 16 ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ น้องหญิงพิเศษให้เลยค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ เลี่ยมกรอบลงยาสวยมากๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ หลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบพิเศษสีทองค่ะ สวยมาก รายการที่ 18 ค่ะพี่ๆค่ะ และรายการที่ 19 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันนี่เลยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ องค์สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ พี่ๆดูใกล้ๆค่ะ รายการที่ 19 นะคะ และรายการที่ 20 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันรายการพิเศษเลยค่ะ ตะกรุดค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้มีปิดทองด้วยค่ะ ค่อนข้างยาวประมาณ 4 นิ้วนะคะ แล้วก็ใหญ่มากๆค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปัน 200 เท่ากันเลยค่ะ ตะกรุดนะคะ เก่าๆแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าเก็บมากๆค่ะพี่ๆค่ะ จัดพิเศษให้เลยนะคะ และต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ ดูใกล้ๆชัดๆนะคะ นี่ค่ะ องค์พระงดงามมาก รายการที่ 21 ค่ะพี่ๆค่ะ เก็บเลี่ยมพิเศษด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ น้องหญิงให้มองชัดๆเลยค่ะ เป็นพระร่วงนะคะ พิมพ์อุ้มไก่ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้เลี่ยมพิเศษกันน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องหญิงส่งตรงปกองค์ตรงตามคลิปทุกรายการนะคะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ นี่ค่ะ มองกันใกล้ๆนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ มองแล้วชอบคู่ไหนพี่ๆโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ และรายการที่ 25 ค่ะ องค์นี้สวยมาก พี่ๆดูชัดๆนะคะ สังเกตเนื้อนะคะ แล้วด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ อุดทองแดงพร้อมรอยจานแบบนี้ค่ะ รายการนี้พิเศษมากๆนะคะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ องค์นี้ค่ะ พระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะ องค์ค่อนข้างใหญ่มากๆค่ะ รายการที่ 26 นะคะ พี่ๆชมชัดๆได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เลี่ยมพิเศษแบบนี้เลยนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ นี่ค่ะ ชอบองค์ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะพี่ๆ องค์นี้เลยค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ สวยมากพี่ๆค่ะ 200 เท่ากันเลยนะคะ ชอบคู่ไหนโทรกันเข้ามาได้เลยนะ นี่ค่ะ รายการที่ 28 ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้มองใกล้ๆเลยค่ะ และต่อไปรายการที่ 29 ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงแบ่งปันองค์นี้เลยค่ะ พระปิดตาเก่าๆเนื้อสีเหลืองนะคะ ชมใกล้ๆชัดๆนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ องค์พระงดงามมากๆ สังเกตยันด้านหลังนะคะ และรายการที่ 30 ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลยค่ะ พระพรหมทรงครุฑค่ะ องค์พระค่อนข้างเก่ามากๆค่ะ เลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเท่ากันด้วยค่ะ องค์ใหญ่มากนะคะ พี่ๆค่ะ 200 ทุกรายการส่งฟรีนะคะวันนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ระบุเทพนิมิตแบบนี้นะคะ รายการที่ 30 ค่ะ และต่อไปรายการที่ 31 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นพระรอดองค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์เล็กเก็บเลี่ยมพิเศษเลยค่ะ พี่ๆสังเกตได้เลยนะคะ รายการที่ 31 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้พระปิดตาค่ะ มีปิดแผ่นทองด้านหน้าด้วยนะคะ ให้ชมชัดๆเลยค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านค่ะ ชมกันใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็น EP พิเศษจากช่องน้องหญิงพระบ้านนะคะ ชอบองค์ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 34 ค่ะ องค์นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เนื้อหาเป็นชิ้นเงินสวยมากๆค่ะ เก็บทรัพย์อย่างดีนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ ให้พี่ๆได้ดูใกล้ๆนะคะ ชัดๆเลยค่ะ และรายการที่ 35 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระกริ่งองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ น่าเก็บมากๆค่ะพี่ๆค่ะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ และรายการที่ 36 ค่ะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชค่ะ หล่อโบราณสวยๆค่ะพี่ๆค่ะ แล้วองค์นี้นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ รายการที่ 36 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 37 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระเปิมนะคะ องค์นี้พิมพ์เล็กค่ะ ดูชัดๆนะคะ เนื้อมันวาวค่ะพี่ๆค่ะ พระเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่ 37 ค่ะ วันนี้น้องหญิงแบ่งปัน EP พิเศษเลยนะคะ และต่อไปค่ะ รายการที่ 38 ค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะ มองกันใกล้ๆชัดๆนะคะ แบ่งปันกันในราคาพิเศษเลยค่ะ พระบ้านเราราคาเบาๆจากช่องน้องหญิงพระบ้านนะคะ และต่อไปรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆพิเศษเลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะดูชัดๆใกล้ๆกันนะคะ แล้วองค์นี้เก็บเลี่ยมพิเศษด้วยนะคะ งดงามมากๆค่ะ รายการที่ 39 ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขยับให้ชมชัดๆนะคะ ด้านหลังค่ะ แบ่งปันพิเศษเลยนะคะ ให้ 200 เท่ากันเลยนะคะ พิเศษท้าย EP ค่ะ และรายการที่ 40 ค่ะ ตะกรุดยาวๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ความยาวอยู่ประมาณ 4-5 นิ้วค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วค่ะ ตรงนี้มีรอยจานนะคะ รายการที่ 40 ค่ะ พี่ๆค่ะ น้องหญิงแบ่งปัน200 เท่ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ พิเศษมากนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะ จัดพิเศษให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ชื่นชอบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 41 ค่ะ พิเศษมากๆค่ะ พระปิดตาองค์นี้ค่ะ พี่ๆค่ะ น้องหญิงให้ชมใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บแยกไว้พิเศษเลยนะคะ เนื้อชิ้นฝังตะกรุดด้านหลังค่ะ รายการที่ 41 ค่ะ นี่ค่ะ รายการสวยๆค่ะ พี่ๆค่ะ แบ่งปัน 200 ส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 42 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันหลวงพ่อทวดค่ะ นี่ค่ะ ดูชัดๆใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ งดงามมาก รายการที่ 42 ค่ะ พี่ๆชอบคู่ไหน โทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 43 ค่ะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ นี่ค่ะ พระบ้านเก่าๆสวยๆราคาเบาๆนะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่ 44 ค่ะ พี่ๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆเป็นองค์นี้เลยค่ะ พระกุสวยๆนะคะ ดูใกล้ๆได้เลยค่ะ รายการที่ 44 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพิเศษเลยนะคะ และรายการที่ 45 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นองค์นี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อสว่างนะคะ ก็แบ่งปันพี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์นี้พิเศษท้าย EP เลยค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้พิเศษเลยนะคะ พี่ๆได้รับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการพิเศษท้ายๆ EP ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะน้องหญิงก็เปิดแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 45 รายการนะคะ พี่ๆชื่นชอบ คู่ไหนรายการใดก็สามารถโทรติดต่อน้องหญิงพระบ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องหญิงส่งฟรีทุกรายการนะคะ วันนี้ 200 ส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทางรับคู่อยู่ที่ 300 บาทนะคะ สามารถติดต่อน้องหญิงพระบ้านได้ที่เบอร์ 064 973 8168 ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงพระบ้านยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากช่องน้องหญิงพระบ้านช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหญิงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ รอรับชมพระบ้านราคาเบาๆจากช่องน้องหญิงได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องหญิงสวัสดีค่ะ